ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง Boy Bonsai and Garden นะครับ อ่ะ ทุกท่านคงเห็น ซองเล็กๆนะครับอยู่ในมือผมอยู่แล้ว นะ ให้ทุกท่านทายนะครับว่ามันเป็น เมล็ดของ ไม้ชนิดไหนนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าเฉลยเลยก็แล้วกัน <laughs> นะครับ ในมือของผมนี้นะครับเป็น เมล็ดพันธุ์ของ อ่า ไม้ที่ก็ เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งนะครับกับดารานะครับ คือคุณยาย่า นั่นเองนะครับ ทุกท่านก็คงรู้ นะครับหลายหลายท่านก็คงเดาถูกละ นะ ไม้ที่มีใบแฉกๆนะครับ นั่นก็คือ มอนเตอร่านั่นเอง นะครับ ทีนี้ผมได้สั่งนะครับ เมล็ด มอนเตอร่านะครับ มาจำนวนสิบเมล็ดนะครับ ก็ได้มาหลายวันแล้วแหละแต่ยังไม่มีโอกาสนะครับที่จะ ได้มาเพาะนะครับ ก็ ทุกท่าน นะฮะก็เห็นพร้อมๆกับผมนี่แหละครับนี่จะสังเกตเห็นว่ามีบางเมล็ดนะครับ งอกแล้วนะครับ งอกจากในถุงนะครับ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดี นะอ่ะ ทีนี้ ผม จะมาทำการเพาะนะฮะวันนี้ ก็เป็นมือใหม่ครับสำหรับไม้ในตระกูล ไม้ใบนะ เพราะว่าก็ที่รู้กันนะฮะ ผม ชอบบอนไซนะ แต่นี่ก็คือเรียนรู้เรียนรู้เทลงเลยอ่ะ ผมก็เห็นพร้อมๆกับทุกท่านนะเนี่ยผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้เทดูเลยนะฮะ เป็นเรียวจริงๆนะมาดูเมล็ดที่หนึ่งโอ้โห ค่อยๆจับนะ โอเคมาแล้ว นะฮะโอ้โหชัวร์มาก นะ เมล็ดที่สอง สามนะฮะ สามแล้ว มีอีกไหม ทางนี้ สี่ห้าอ่าสี่นี้กำลังมานะเนี่ย กำลังมา ห้ายังไม่งอก อ่าหกงอกแล้ว เจ็ดงอกแล้ว แปดงอกแล้วนะฮะ เก้างอกแล้ว สิบยังไม่งอกเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่า เมล็ดที่งอกแล้ว นี่น่าจะงอกแล้วนะ มีเยอะนะฮะ โอ้ถือว่า เป็นอะไรที่ใจชื้นมากนะฮะสำหรับมือใหม่อย่างผมผมนะฮะ อ่ะไม่งอกแค่สามเมล็ด งอกแล้วเจ็ดเมล็ด นะครับ ก็ ผมก็นี่เขาน่าจะเอามากับ พี พีสมอสนะฮะวัสดุปลูกอย่างดีซึ่งผมก็มีเหมือนกันฮะผมได้เตรียมไว้แล้ว นะ ตรงนี้เลย คือพีสมอส นะ ก็ ผมก็จะ เพาะ นะฮะ กระถางละสามเมล็ด นะ และก็ อีกกระถางหนึ่งเป็นขุยมะพร้าวแบบเพียวๆที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วนะฮะ เอาสารเทนนินออกแล้ว นะ ก็จะมาเพาะนะแล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านดู อ่ะ ปึ๊บ ก็ ให้เป็นรูนะฮะ ค่อยแยกเนาะ เพราะว่า ก็จะ เอาเมล็ดนะฮะ ที่งอกแล้วเนี่ย ลงไป นะ ก็จะถมไว้ให้มีส่วนที่งอกนะครับ โผล่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะหนึ่งฮะ คิดว่า เขาบอกว่าอบนะฮะ วิธีการอบ ก็จะทำให้รากนั้นเดินเร็วนะฮะ สำหรับผมแล้วก็ จะ แบบธรรมชาติ นะฮะ ใช้วิธีธรรมชาติด้วย แบบไม่อบนะฮะ ก็จะลองอบดูนะครับเพื่อทดสอบสมมุติฐานสัก อ่ากระถางอยู่นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอ่ะแล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มนะฮะ นะ ตรงนี้ มันก็เหมือนการ เห็นบอกว่าเขามันเหมือนการซื้อหวยด้วยนะ เพราะเมล็ดมอนเตล่าถ้า เราได้ด่างขึ้นมาก็เหมือนเราถูกลอตเตอรี่ฮะ เพราะว่ามันก็จะมีราคานะครับตั้งแต่หลักพันขึ้นไปจนถึงหลักหมื่นนะ หลักแสนยังมีนะฮะมอนเตล่า นะ โอเค ค่อยๆจับนะ ลงไปทีละหลุม นะ นะ ลงไปทีละหลุมนะฮะ โอเค ก็ กระถางนี้ก็จะ เป็นเมล็ดที่ ยังไม่งอกนะฮะ โอเค ไปเลย พีซ มอส วัสดุปลูกชั้นดี นะ กระถางสุดท้ายจะเป็นขุยมะพร้าวล้วนนะฮะ ลองดูว่ามันจะเติบโตได้ดีไหม ปึ๊บ ทีนี้ ผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านดูนะครับว่า มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะ อบ ไว้นะครับ สัก สองกระถางเนาะ เอากระถางที่ยังไม่งอกก็แล้วกัน กับกระถางที่งอกงอกแล้วนะฮะ แล้วก็สองกระถางนี้ผมจะไม่อบ นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า ผมจะถูกหวยหรือเปล่า <laughs> จะได้ด่างโผล่มาบ้างไหมนะครับ ก็ ขอบคุณ ขอบคุณนะฮะสำหรับ ทุกท่านที่มารับชมครับ สวัสดีครับ